สบายดีทุกคนเมื่อนี้ามาเปิดคลิปอยู่เจโนเฮือนอาทเฮาพาลอยมากินข่าวแล้วกับมานอนยามพวกอะเมื่อื่นลอยสิไเด้กกับกรุงเทพแล้วทากันเลยพามากินกันมากินข่าวอยู่นี่พาไปวนไปวนนานอย่าเพิ่งอ่านนะเล็กน้อยเบิกป้าคือลายคนแหะลูกภายลาน ร้านข่อยร้านชูกข่ันนี้ลูกข่อยอันนี้ลูกค่อยนะคก็เห็นเห็นเห็นไหมจ้าเห็นป่ะจะเกิดนะคะก็เห็น็นแต่ต้นอต้นผลิติิมใช่แล้วยังอันนี้ผมดูโลอันนี้ผมดูอารตอเทียอ้นอาเทียอ้นไหนเอี่นได้ลเอื่อยในเบิร์กนี่นี่ดีพอสนใจเอื่อยเด้อ นี่เด้นสนใจหมู่เนี่ยดีพอพี่แฮตตี้เข้าซะเน่แหม่น่แห่พี่จะเปลี่ยนมี่่าแ้มให้ลูกดีเนี่แม่พี่จักระเป๋าเอือมาหาทีเด้ออีหลามาตีนเถ่าน้ำทีเนอะอทียอ้น์เนี่นี่ได้เนี่ยเห็ดคิวยุงเฮ็ดตาผหกยุงไหสอนนะบีบีบีไอ้บีบีเราลูกไหสอนลูกเห็ดดาบหกเนาะน่นะ อยากอยากอุ้มน้องวะเห็นไหมร้อยอุ้มน้องผัดแนมแั่ไม่อุ้มอุ้มแดงวางแดงไม่ใช่อุ้มเดี่ยวสองคนมันความหนักประลุกไปเอาน้องหาปลาปะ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 ลืมจอสับล้มก็บลมอ่ะนะโอ้จะไปใจละอ้าวลูกลูกโอ้เนาเหตดแบบสมุดเราก็มีลูกสองคนเห็ุจังใดเออมวนกูกำมวนคือกัน นี่สถานที่แมทีเกมลกนี่มันม่มีดนี่อนียังไม่ได้กลางเนี่ยนี่ป้ายเกลางกลางลถารันาลักลางว่าและถาลันอลีลุกลุกลุกไปส่งยูไนมาลินน้าคือสื่อมาไห้มาเห้สนใจหนังมีนเลยจะเห็ดเลยลูก นี่บรรยากาศยู่งนชื้อทุกคนทุกคนเพียงเล่เไปเลยเ่ามาเป็นแขกวะนั่นเป็เหตุยังมันก็นจะจูม,มันคือสมุดว่ามีแบบนี้วะตายบลาให้บลาอเซี่ยเขาไปใส่อ,อยู่ในห้องอะไรให้ไปดย่งถ้วย เออใส่สารพองลอยแบบนี่ท so ้องอะไรเออตัวมอว์ก uh ูแพกเนี uh ่ยเอาลงยิ้มด yeah, so, uh ูกไอ้ย้มดูกไอ้สบายดีดึกไอ้เจ๊เจ๊อยากลงไอ้สบายดีก่อนแล้วบ้านื้นนานตันลูกมุกโรงงานเด้อเ้าอหลินกลับมาอ่ะอะอ่ะอยากลงซี่ยังลูกลูกซี่ยังอย่างนีเอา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 ตันกัน นาน่านอนสบายใจขนาดเป็นโพสเป็นพื้นเทียอ้นอดีลโน่มันนี้ก็คือนั่งแคมปิ้งเลยนองมันจัดใส่ได้ลูกใหม่แล้วใส่ลูกแล้าปขยเกินมากเโอ้ย ใส่ดีๆก่อนนะเออไปนั่งนั่งพอที่เป็นฉุกน้องข่อยเด้อค่อยเด้อลูกเด้อค่อยเด้อแขงข่อยเด้ออย่าเห็ดกันน้องเด้อตายแขงแขงอ่ะแขงกันเนี่ยลูกอ่ะที่กับเห็ดเอ้ยอย่าไปจกดังน้องดมด้อมดมดมลูกอะแขงน้องดูอะแขงกันด้ลูกอะแขงดู เห็นแพงนอเอ๊แพงที่นะลยตบกันเลยอาแพงที่นลูกเอ้ยน้ำนินีแต่แพงได้เอาแพงกันโอ้ยนองกะนองกะเป็นธรรมดาได้นอนกะยมอย่างเดียวอ้ยก็พรอึ้ยนองก็พรออ้แพงมาแพงนอแพงอาเขาเก็บน มาว่าเป็นแขกได้ประนด็นเลยเไปเห็ดซอยนะมีจะมาเอาลูกซอยเรได้เห็ดซอยมาเป็นแขกเอามาีอาหารเข้ามาแล้วอย่างหนึ่งเหตุารณแันต้องนเอา้เกิตากเอันนี้ก็สุกกล้ออะนะเป็นซาวจาน ตาตาตาพาดีกิตาดีกิตากิตาพายจะเอาฮะเบิ้งเบิ้งเอาเออเอาอันคืนใช่บะผู้ดูสุกกระซุกอ้าซุกกุกสองคนโมนี่อ้าวอาทีมันก็นอนสบายสวยแล้วมันสิซนบ่ลูกก็ดูหยางแบบนี้เนาะโอ้กูยางมึงเก็บท้าดบอกให้มันกลับไปนอนคืนตอนนี้ก็อยากให้มันเริ่มกลับไปกินแล้วนอนคืนอะไรเดี๋วนี้ลูกลูก สกขุเรียวได้ไหมเอาไปเลยต้มีแห้งตัไปคือกันที่สุอาธีปเป็นอะไรเด้มาไปส่องข้างนอกอย่างไรเป็นอะไรเด้อย่าเฮ็ดจะได้ล้มล้มล้มมู่วันอีกไงไเออแม่กับพี่บ้าได้สู้สู้ลูกแรงโต๊ะคุมนะอย่านะอย่านะแอ๊ะลูกอะไรแอะแม่แมแม่ทิพม่าแอะไหม นี่มะนันมะแ่นั้นเหรอนี่นะสวัสดีจ้ามากระบะฮอดสองคนอันนี้นี่ค่ะหิวเข่าค่ะมาเลยมากินเลยมาแบบคโมงขนาดนะมาแบบหิ้งวันนี้ส่งโชฮาหมู่คิดว่าแบบสิฟ้าออกมาอย่างไหาคิดว่าเอ้ยผลคือสิฟ้าออกมาที่บอกเลยบอกว่าคันฟ้าสิจะไปก่อนเด้อวะมาเลยคิดว่าจนมาฮอดยังมายังโบเห็นด้วยคนดิโบเนแม่ก็ทางนะ อ่ฮดเพือลิยาวกได้ริก็คนยำกิน่เมื่ออืินไทยถินมันนนมาพี่หลงมาพี่หัวยเขาเนี่แม่หล่ะอิ่มเอาต้องปมากินเป็อกินตะก้วอบเอาด้วยดยใส่จูนานอย่าเด้อชว่าเดี๋ยวเราขอโตกินก่อนเด้อ เอาสีมาทอดเปินไฟเบิดแนวกินแล้วทอดเปินไฟต่อเนี่ยกำลังถ่านมันทอดทำไมมาอีกเลยไปเดี๋ยวนี้อย่ามาหัวแถวนี้ไปอ,อย่ามาซอยอีกเลยเห็นยังกะซีซอ,อยซอ,อยจังมูกเอาไปเอาไปลิ้นอยู่นอกเอาไปลิ้นอยู่นอกเอาไปแม่สิหยาดเสือแมวหุยหุยไปไ,ไปหาปลาไ,ไ,ไปไว้ไปไปแม่สิทอดนี่ไป ใสเลยเด้อคาปลาเด้อนี่พอลุงทอดเลยกระปาหมูต้องอกับน,โงโงกกนังข้างนจะได้เขาทอดเลยเขากาวพื่นาออกไปอใเฮ็ดกัว ทห้เมียกูพ่อบ่อยนได้แต่กูก็ไปยังไงกูป้าไว้ดีว้าแล้วเทากจะค่อยย่างปลาโลไปเจ้าบวกเขาเฟซไม่ฉลาดเลยถอดแล้วให้บกจืดฉลาดเส้นราคาอะไรเลยทางเฟซไม่ขอทางเฟซไม่อ่าแบบว่าเฟซผมได้บไิลลินแล้ว คลิปนี้ค่ะโจเซีเดอร์ฝากทุกคนกดไลค์กดติดตามนะะบึงโฆษณาฮาหนเดอบ่มียังไงคลิปนี้น่ะลูกินข่าวน้ำอลินดิวเซโนอละะ้วก็ไปส่งร้อยเลยเฮาก็ไปไถ่ายคลิปลายน่งซ้ำเราว่าอิละยอยากนอนก็เลยพามาไวอยู่ดิกแม่เวลาเนี่ยก็สิบโมงครึ่งเขงาก็มา เฮาสิปิดคลิปสํานี้เดอ้อพ้อกันคลิปใหม่เอาตัวไปนอนพักก่อนก่อน